ต่อไปบอกว่าสัมมาสัมพุทโธ สัมมาสัมพุทโธนี่แปลว่าผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ถ้าใช้คำว่าพระพุทธเจ้าก็ใช้ว่าพระองค์ ถ้าใช้คนธรรมดาก็เรียกว่าตัวเอง เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยตัวเอง ถ้ามาเรียกอาตมาอาตมาใช้เรียกตัวเองว่าอาตมาเป็นสัมมาสัมพุทธ สาวก อาตมาไม่ใช่สัมมาสัมพุทธเจ้านะ อาตมาเป็นเพียงสาวก พระพุทธเจ้า แต่อาตมามีสัมมาสัมพุทธะ อาตมามีสิ่งที่ตรัสรู้ชอบด้วยตัวเอง แต่ในระดับฐาน สาวก ไม่ใช่ เป็นตัวสยัมภูไม่ใช่เป็นผู้ตรัสรู้ชอบด้วยตัวเองอย่างไม่มีอะไรเชื่อมโยงมาของตัวเองสั่งสมบุญบารมีมาครบครันเลย แต่อย่างอาตมาเนี่ยใครจะสืบทอดว่าอาตมาเรียนมาจากใครเอาเชื้อเอาอะไรอะไรมาจากใคร ติดตามได้ว่าอาตมาไม่ได้ของตัวเองทั้งหมด มีเชื้อ แต่อาตมาก็มีส่วนตัวเองที่ได้โดยตนเองโดยอาตมาไม่มีครูอาจารย์ในชาตินี้ได้ส่วนหนึ่ง แต่ก็ยังมีเชื้อมีคำสอนมีคำกล่าวมีอะไรอะไรที่ได้ยินได้ฟัง ซึ่งอาตมาได้ยินได้ฟังคำกล่าวเพียงหัวข้อ อาตมาก็ตีความได้หรืออาตมาก็เข้าใจลึกซึ้งเองได้โดยเห็นค้านแย้งกับที่เขาตีความ เขาเข้าใจด้วยซ้ำแล้วอาตมาก็เอาที่อาตมาเข้าใจตีความนั้นมาให้คุณพิสูจน์ มาให้คุณ ลองทำสิ คุณก็พากันมาลองทำแล้ว ได้ผลหรือไม่ สอดคล้องกับทฤษฎีข้ออื่นหรือไม่ว่าเป็นคนมักน้อยสันโดษละโลภโกรธหลงลงไปได้จริงหรือไม่ เป็นอยู่สุขอย่างสงบเย็นหรือไม่ ไม่ใช่เป็นอยู่อย่างเสพสมอย่าง โลกีอย่างกาม คุณได้หรือไม่ เมื่อพิสูจน์แล้ว คุณก็จะตอบตัวเองว่าจริงหรือไม่จริงได้หรือไม่ได้ เป็นผลมีผลจริงหรือไม่มีผลจริงคุณจะตอบได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นในลักษณะที่บอกว่าเป็นผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองนี้ มันยังพูดกับคุณไม่ได้ เพราะคุณยังอยู่ในฐานของสาวกภูมิที่แท้ อาตมาขอเปิดเผยขอบอกกับคุณในวันนี้นะวันนี้ควักเพชรออกมาอีกแล้วเม็ดหนึ่ง อวดอ้างตัวเองนะ ว่าอาตมานี่มีส่วนเป็นปัจเจกภูมิ อาตมามีส่วนเป็นสาวกภูมินั้นแน่ๆอาตมารับรองและประกาศอยู่ แต่อาตมามีส่วนเป็นปัจเจกภูมิ แล้ว มีจริงรู้เองตรัสรู้เองในของตัวเองซึ่งชาตินี้ใครติดตามก็ได้ว่าอาตมาไม่มีอาจารย์ที่ไปตรัสรู้ตามธรรมของผู้นั้น เพราะอาตมาเองอาตมาพูดกับคุณได้แล้วก็ขอเปิดเผยกับคุณ ผู้ใหม่ฟังก็อย่ารู้สึกว่าอาตมาคุยตัวอะไรกันแล้วกัน อาตมาเป็นผู้ตรัสรู้เอง โดยชอบ โดยตัวเอง ส่วนที่อาตมามีจริง และเป็นจริงอยู่ทุกวันนี้แล้วก็เอามาใช้เอามาเปิดเผยเอามาเผยแพร่เอามาให้คนมาพิสูจน์ นะ แต่ไม่ใช่เจ้านะบอกแล้วว่าไม่ใช่ตรัสรู้ในระดับสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่ระดับนั้นแต่เป็นระดับสัมมาสัมพุทธสาวก อันนี้เป็นส่วนที่อาตมาพูดได้ทีนี้ส่วนพวกคุณคุณจะมีความเป็นเองขนาดไหน ในอาตมาเนี่ยอาตมาใช้ศัพท์ในพระบาลีเป็นศัพท์ที่เรียกในระดับอย่างพระพุทธเจ้าเราเรียกว่าท่านเป็นองค์สยัมภู เป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองอย่างสมบูรณ์ อาตมาตรัสรู้เองบ้างในระดับของสยังอภิญญา ในระดับตัวเองในระดับอภิญญาอภิญญาแปลว่าความรู้แปลว่าความรู้ยิ่ง สยังแปลว่าโดยตนเอง ของตนเอง สยังมีแค่นี้ได้แค่นี้สยังอภิญญา ทีนี้ในพวกคุณก็มีเองเหมือนกัน แต่ของพวกคุณเองนี่ยังไม่ได้อยู่ในระดับ สยังอภิญญา เป็นระดับ เขาเรียกปัจจัตตังเท่านั้น ปัจจัตตังก็แปลว่ารู้เองเห็นเองได้โดยตนเอง เป็นระดับเองเหมือนกันแต่เองเป็นขั้นๆเพราะขณะนี้อาตมาแบ่งเป็น3ระดับ1สยัมภูของพระพุทธเจ้า2ในระดับสยังอภิญญา ในระดับพระสาวกในระดับหนึ่งเราก็เป็นพระสาวกเราก็เป็นสาวกอีกระดับหนึ่งมีเองเหมือนกันเองในระดับปัจจัตตัง อาตมากล่าวคำว่าสยังอภิญญาที่ตัวเองที่อาตมาพูดไปแล้วว่าอาตมาใช้คำหนึ่งเรียกว่า มีปัจเจกภูมิ ปัจเจกหรือปัจจัตตัง ก็ศัพท์ตัวเดียวกัน รากศัพท์ตัวเดียวกันนะปัจเจกหรือปัจจัตตังรากศัพท์ตัวเดียวกันแต่มีความหมายที่ ต่างกันบ้าง เหมือนอย่างเราใช้สื่อภาษาทุกวันนี้ก็ภาษามันก็มาจากรากเดิมรากเดียวกันแต่ว่าแบ่งไปเป็นคุณศัพท์แบ่งไปเป็นนามแบ่งไปเป็นกริยาอะไรบ้างก็คล้ายกันนะเพราะงั้นปัจเจกกับภูมิ อาตมาได้ในระดับนี้แล้วแต่พวกเราในไม่ใช่ปัจเจกกับภูมิพวกเราอยู่ในระดับจะต้องมีปัจจัตตังให้ได้ ทุกคนมีของเอง มีความรู้เองมีความประสบสิ่งจริงเอง ท่านจึงเรียกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ เป็นวิญญูชน ที่รู้ได้ มีเองเป็นเอง ไม่ใช่เองทีเดียวหรอกมีผู้เป็นอาจารย์เป็นครู ถ่ายทอดแล้วคุณก็ไปพิสูจน์ด้วยตนเองเป็นสันทิฏฐิโก ควรจะเป็นผู้ที่ได้พิสูจน์ด้วยตน พอไปพิสูจน์แล้วคุณก็พิสูจน์ได้ แม้เวลานี้ยุคนี้อากาลิโกไม่ใช่ยุคพระพุทธเจ้าเราก็ยังมีผล รู้ได้ ได้จริงๆเป็นเอหิปัสสิโกเอหินี่แปลว่าเองเอหิเนี่ย แปลว่าเองนะ แปลตัวเราเองนี่นะ ได้เองเห็นเองปัสสิโกปัสสิกะแปลว่าผู้เห็น เอหิปัสสิโกนี่รู้เองเห็นเองเลยจริงๆรู้เองเห็นเองเข้าใจเองจนกระทั่งเป็นเนื้อเป็นตัวของเราแล้วมันก็ไปให้คนอื่นมาดูมารู้มาเห็นเป็นสิ่งที่ทวนกระแส พอคนอื่นเห็นแล้วเอ๊ะไอ้นี่มันชอบคนแท้เนี่ยมันชวนดูเหมือนกันถ้าผู้ที่เขาชอบดู ผู้ที่เขาไม่ชอบดูเขาไม่ดูเลย มันมีสภาพของตัวเราพอมีสภาพในตัวเรายกตัวอย่างเช่นว่าคุณลดละ แต่ก่อนนี้ก็งามแงะอย่างนี้เป็นงามแงะไปที่ไหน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 ก็เฉิดฉายตามสังคมโลกโลกเขาก็นิยมคุณไปไหนก็ได้รับคำชมเชยอุ้ยหล่อจริงสวยจริงอย่างนี้ก็เหมือนกันนะอย่างคุณธัญญานี่ก็หาเงินได้เองนี่นะตอนนี้ก็ว่าเป็นอาจารย์นะสอนหนังสือได้เงินได้ทอง ก็เขานิยมกันอย่างนี้เราก็ซื้อเสื้อผ้าแต่งตัวไปอย่างนี้ พอมาฟังธรรมแล้วเอ๊ะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งอาศัยอันเกษม ไม่ใช่สิ่งที่ควรทำควรลดนะศีลพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าเรื่องเครื่องประดับตกแต่ง มันธนวิภูสนัฏฐานาฐานะแห่งการประดับประดารูปก็ดีรสก็ดีพอกทาก็ดีอะไรต่างๆนานา เราก็มาศึกษาศีลปฏิบัติศีลแล้วเราก็ลดลง ยิ่งอาตมาจัดในระดับผู้ที่ตกแต่งมากๆนี่เป็นอบายมุขแม้ตกแต่งอยู่มันก็ยังไม่อบายมุขมันก็ยังเป็นสิ่งที่ควรลด คุณก็มาลดจนกระทั่งอยู่ในเขตของศีลขั้นศีล8ขึ้นมา ลดละจนกระทั่งกลายเป็นแต่งตัวมอซอ คุณเป็นเอหิปัสสิโกคุณได้ของคุณแล้ว แล้วคุณก็ ไม่สะทกสะเทือนอะไรนะคุณก็ได้แล้วคุณก็แสดงตัวของคุณออกไปเนี่ยมันก็ท้ายเพื่อนที่เคยพบคนไอ้นี่มันบ้าไปแล้วนี่เป็นยังไงวะ ก็จะไปไถ่ไปถามไปซักไป ซ้อมไปคุยไปโอภาปราศัยคุณมีปัญญาคุณตอบได้คุณไม่มีปัญญาก็ช่างข้าเถอะวะ เองก็บ้าสิบ้าก็ช่างข้าเถอะวะ มันก็เป็นการเรียกร้องให้คนอื่นมาดูท้าทายให้คนอื่นมาพิสูจน์เอ๊ะมันบ้าจริงหรือเปล่าว่ามันได้ดีอะไรแต่ก่อนมันก็มีแล้วของมันก็มีนะแต่มันไม่เอา มันก็สลัดทิ้งทั้งๆที่มันไม่ใช่ว่ามันอดอยากปากแห้งไม่ใช่ว่ามันไม่มีมันก็มีแต่มันไม่เอามันไปได้อะไรดีกว่านี้มันเรียกร้องให้มาดูมันท้าทายให้มาพิสูจน์ถ้าคนที่เขามีปฏิภาณเขาก็จะตามมาพิสูจน์ ถ้าคนไม่ปฏิภาณปล่อยมันเถอะมันบ้าแล้วมันไปเถอะเราอยู่เป็นคนดีแล้วก็ดีอยู่กันแล้วกัน เอหิปัสสิโกในลักษณะนี้นี่แหละมันเรียกร้องให้คนเข้ามาแล้วเราก็ได้มาเรื่อยๆมันเป็นบทบาทของการเผยแพร่ธรรมะในตัวเพราะคุณแต่งตัวมอซอไปเดินเฉิดฉายอยู่ตามปกติคุณได้ของคุณปลดปล่อยสบายแล้วไม่ต้องไปเปลืองไปผลาญไม่ต้องเดือดร้อนอะไรแต่งตัวอย่างนี้ดีซะด้วยไม่ต้องไปเฉวบชว่าไม่ยั่วกามใครมันก็เป็นบุญซะด้วยซ้ำ นะเป็นบุญตั้งหลายอย่างแล้วคุณก็ไม่ต้องเปลืองต้องผลาญต้องผลาอะไร ไม่ประเจิดประเจ้ออะไรไม่อุจาดหรอกที่จริงแต่เขามองด้วยค่านิยมของเขาเท่านั้นแหละเขาว่ามันสุดสมสมสุดสมอะไร คุณก็ไม่ได้หมักได้หมอมอะไรคุณก็ซักก็ถูอะไรก็เรียบร้อยสะอาดสะอ้านดมอะไรก็ไม่เหม็นไม่เหมือนอะไรก็นักหนานี่ ไม่เป็นประหลาดอะไรไม่มีเชื้อโรคเชื้อภัยอะไรเป็นของดี แต่คนเขาไม่ได้เข้าใจในรายละเอียดพวกนี้ดังเราเข้าใจทีนี้ผู้ที่มีปฏิภาณเขาจะมาพิสูจน์เมื่อมาพิสูจน์เขาจึงอยู่ในข่ายที่เขาแปลโดยความหมายโดยอรรถว่ามันเรียกร้องให้มาดูท้าทายให้มาพิสูจน์ เมื่อคุณก็แน่คนนั้นมาพิสูจน์จริงและคนนั้นเขาก็แน่มาพิสูจน์จริง เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาเข้าตาข่าย มันเกิดจิตใจอย่างนั้นจริงๆมันได้แล้วมันมีแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นแล้วอาตมาก็รู้ว่านี่เป็นโอปนยิโกเป็นของสูงที่ควรเอื้อม แล้วเราก็เอื้อมมาได้มากบ้างน้อยบ้างของแต่ละบุคคลก็ได้จริงมาเป็นโอปนยิโกแล้วเราก็เกิดปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิ เราเกิด ได้เองรู้เองเห็นเองคนอื่นไม่รู้เราคนอื่นเขาว่าเราบ้าแต่เราวินยูชนนะ วินยูหิ วินยูแปลว่าผู้ฉลาด หิแปลว่าแท้จริง วินยูหิเป็นวินยูชนที่แท้วินยูหิรู้ว่าเรามีความสามารถเราเกื้อกูลคนอื่น เรามีความรู้ก็ดีแล้วเราก็ใช้ความรู้นี้สร้างสรรค์แล้วเอื้อเฟื้อเกื้อกูลให้คนอื่นไม่เอาเปรียบ เสียเปรียบด้วย ยิ่งเก่งมากฉลาดมากยิ่งเสียเปรียบได้มากๆเสียเปรียบได้เท่าไหร่ยิ่งได้กำไร เพราะมันคือเสียสละที่แท้ แต่คุณไปเอาเปรียบไปได้เปรียบมาเท่าไหร่คุณยิ่งขาดทุนเป็นบาปเป็นหนี้ตามธรรมะตามสัจจะ เพราะเรามาเป็นวิญญูชนเนี่ยเราจึงไม่ได้เหมือนกันกับโลกเขาเข้าใจหรอก อันนี้ก็สัมมาสัมพุทโธ จะต้องมีตัวตรัสรู้เองจึงจะเป็นสัจจะ อย่างน้อยปัจจัตตัง สูงมาเป็นสยังอภิญญา สูงไปอีก เรายกเทิดไว้เรายังไม่อาจเอื้อมและสยัมภูนะนั่นเป็นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ